สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับบอมพากินนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับข้าวมันไก่ครับผมวันนี้พาเพื่อนๆมากินข้าวมันไก่นะครับผม คือหลังฝนตก ทานข้าวมันไก่ร้อนๆนะครับผมคือ ตอนแรกที่ตั้งใจเลยก็คือจะ ทำเป็นแบบขั้นตอนวิธีการทำข้าวมันไก่ให้เพื่อนๆได้ดูได้เห็นกันด้วยนะครับแต่บังเอิญฝนตกแรง มากๆครับทำอะไรไม่ทันเลยก็คือ ทำเสร็จก็เลยมานั่งทานให้ดูครับแต่ตอนนี้ คือผมหิวมากๆเลย ตัวสั่นไปทั้งตัวเลยครับผม นี่ครับ ผักเผือกอะไรก็ไม่มีมานะครับวันนี้มีแค่ เอ่อข้าวมันไก่ดิบๆเลยกับนี่ครับผมน้ำจิ้มตัวนี้ครับผม
Wow.
คือผมทำเองครับเป็นน้ำจิ้มกากหมูนะครับผมนี่ ทำขายนะครับใครต้องการซื้อหรือต้องการเอาไปทานที่บ้าน รับรองรสชาติถูกใจเมียผู้ว่าแน่นอนครับผม กระปุกละห้าสิบเก้าครับผมมีขายครับผมเดี๋ยวผมจะกินคู่กับข้าวมันไก่วันนี้นะครับผม นี่ครับผม วันนี้ไม่ได้จัดจานไม่ได้จัดอะไรนะเพื่อนๆคือรีบมากครับผมเนี่ย เนี่ยให้เพื่อนๆดูก่อนครับผมนี่ กรอบๆสีสันน่าทานครับพี่เพื่อนๆลองเอาไปใครอยากได้เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม แต่ตอนนี้คือผมพูดอะไรไม่ถูกแล้วเพราะว่า หิวข้าวมากๆครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับเพื่อนๆ ก็คือ วันนี้หิวสุดๆครับหิวจนสั่นไปหมดเลยไม่เคยหิวขนาดนี้มาก่อนเลยมาผมขอกินคำใหญ่ๆเลยนะครับผม คือวันนี้ทำเองทุกอย่างครับเนี่ยครับยังระอุอยู่เลยยังร้อนๆอยู่ครับ ไก่วันนี้ก็เอามาเป็นขาๆเลย เครื่องเคียงก็ไม่มีอะไรเลยครับผมเพื่อนๆต้องขอโทษด้วยวันนี้ไม่พร้อมจริงๆ แต่ตั้งใจจะทำแล้วก็เลย ไม่อยากให้มันเสียของ ก็เลยเอามานั่ง ทานอัดคลิปไปเรื่อยเพื่อนๆนะกินข้าวมันไก่กันด้วย คือสงสัยพายุมันเข้าค่ะเสื้อผ้า ที่ซักไว้เมื่อเช้าก็เก็บไม่ทันเลย ยุ่งมากวันนี้ แต่คิดถึงเพื่อนๆก็เลย ต้องมาเจอเพื่อนๆหน่อย ขอกินแบบมุมมาไม่ต้องแบบ เออแอปเอิบอะไรนะครับผม คือเอาแบบบ้านๆเลย ข้าวก็แฉะหุงข้าวแฉะมากเลยวันนี้ คือเตรียมเตรียมท้องไว้ไม่ได้กินข้าว คือเตรียมท้องจะมากินข้าวมันไก่แต่บังเอิญ ฝนตกเลยโอ้โห เลยทำอะไรไม่ทันเลยทีนี้ เวลาที่เตรียมไว้กำหนดไว้ก็ไม่ตรงแล้ว นี่ น้ำพริกกากหมู กินกับอะไรก็อร่อย ลองซื้อไปชิมกันได้ เครื่องเทศเยอะมากครับ เนี่ยเพื่อนๆ กำลังนิ่มๆเลย วันนี้ขอทานแบบมูมามเลยนะครับ คือหิว คำเบลเลอร์เบอร์เทิมเลย น้ำท่าก็ไม่ได้อาบเลย ล้างหน้ามาก็ มาทานเลย หิว ตอนกลางวันนี้ไม่มีแนวโน้มเลยนะครับ ว่าฝนจะตก อากาศร้อนมากๆ ร้อนเหมือนทะเลทราย ซาฮารา ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า
อะ
ไม่ได้ทำคลิปลงหลายประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็ มันยุ่งกับ การลองทำน้ำพริกลองผิดลองถูกนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เข้าที่แล้วครับผม ก็เริ่มมีขายออนไลน์มีอะไรนะครับ ใครต้องการ น้ำพริกกากหมู บอมพากินนะครับ ลองสั่งซื้อมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยว Facebook จะขึ้นไว้หน้าจอให้นะครับผมกระปุกละห้าสิบเก้าบาท ต่างจังหวัดผมก็มีจัดส่งให้ด้วยนะครับผม ลองมาอุดหนุน ลองมา สั่งไปทานได้ ฝากพ่อฝากแม่ฝากญาติพี่น้องอะไรอย่างนี้ได้ได้ทั้งนั้นเลย ได้ทั้งนั้นเลยนะครับผม รับรองมีน้ำพริกไปขึ้นเหนือล่องใต้ ไม่เหงาแน่นอน เหงาใจแต่ไม่เหงาปากนะ เพราะว่ารับรองเคี้ยวอย่างเดียวเคี้ยวไม่หยุดแน่นอน เพราะมันมีความมันอยู่ในตัว เพื่อนๆคนไหนเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ถึงจะไม่ได้ค่อยทำ ทำคลิปอะไรลงก็ คิดถึงเพื่อนๆทุกคน อยากจะทำให้ อยากจะทำคลิปบ่อยๆมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับผม แต่ก็ด้วยบางบางทีแบบ ทำงานทำอะไรนี้ด้วยเลยไม่ค่อยมีเวลา คือวันไหนมีเวลาก็ ทำเลยจะไม่หยุด อยู่เฉยๆนะครับผม วันนี้วันหวยออกก็ขอให้ ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะครับผม ขอให้ร่ำขอให้รวย รวยก็อย่าลืมน้องคนนี้นะ เนี่ย ไม่ขอพูดเยอะนะครับวันนี้ หิว นี่ก็ไม่อิ่มนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวก็จะไปทานต่อ คำสุดท้ายเพื่อนๆ อืม ชิ้นสุดท้าย ข้าวมันไก่บอมพากิน แซ่บอีหลี พออยู่ได้ รอดไปอีกมื้ออีกมื้อหนึ่งเพื่อนๆ ข้าวมันไก่ก็แซ่บ น้ำพริกก็แซ่บ เข้ากันได้ดีมากนะครับผม ส่วนเพื่อนๆ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนเพราะว่า เดี๋ยวจะขอไปเก็บ จานล้างจานอีกครับผมตอนนี้ค่ำมากแล้ว น้ำพริกก็ อยากลองชิมเอาไป สั่งมาลองชิมได้นะครับไปลองชิมได้นะครับผม ขายราคาไม่แพงครับแต่คุณภาพ คับแก้วครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเพื่อนๆวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย